คือถ้าเจอทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเป็นทีมอันดับ 8 ด้วย แล้วนำ 3-0 แล้วสรุปสุดท้าย โดนตีเสมอ 3-3 อ่ะ กูว่าอย่าเข้าชิงเลย นะ เข้าไปก็โดนซิตี้ถล่มเละเทะ ขนาดเจอกับทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพมึงยังเล่นกันได้ห่วยแตกขนาดนี้เลยเหรอวะกูถามจริง โคเวนที่ไม่มีอะไรเลยมึงนำเขาทั้ง 3-0 ต่อบอลกันกับโคเวนที่เนี่ยมึงยังต่อกันเละเทะต่อบอลยังไม่แม่นเสียบอล อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับแมนยูกับนักเตะที่มีอยู่ในทีม ทำไมมันถึง เล่นกันได้แค่นี้จริงเหรอวะ ห่วยแตกมาก โอ้โหแล้วงงเหมือนกันเอริกเทนฮาก มาคาแรชฟอร์ด ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เลี้ยงไม่เคยผ่าน ชอบบอลไปอยู่กับตัวเล่นกับช้าไม่มีความอันตรายส้นตีนอะไรเลย สึกให้มันอยู่ครบ90นาที แต่เอาการ์นาโชออก อะไรวะกูถามหน่อย เป็นอะไรกันมากไหม ฮะ ต่อเวลาพิเศษทำไมเนี่ยให้เปลืองไฟเสียเวลานอนกับเด็กผีทั่วทั้งโลกเนี่ย เสียเวลาโคเวนที่ด้วย จบ90นาทีแพ้ไป 4-3 แล้วก็หมดเรื่อง ถ้าเล่นได้แค่นี้อย่าเข้าชิงเลยตกรอบไปเถอะอายเขา โอ้โห มันได้แค่นี้จริงเหรอวะแมนยูอ่ะเฮ้ยนี่โคเวนที่นะเว้ย นำก็ 3-0 นะเว้ย โอ้ตาย แล้วถ้าสมมุติผ่านเข้าชิงเจอแมนซิตี้ มึงไม่โดนถล่ม 6-7 ลูกเหรอวะกูถามจริงถ้าเล่นได้แค่นี้นึกว่าจะไม่มีแล้วนะ ไอ้นัดที่เล่นกันอุบาทอุบาทในฤดูกาลนี้ นี่คือนัดที่เล่นกันได้อุบาทอุบาท เกิดอะไรขึ้นน่ะ ความมุ่งมั่นมันหายไปไหนอะ ฮะ ฟอร์มการเล่นน่ะคุณภาพที่แบบ รับเงินเดือนกันเป็นแสนเป็นหมื่นปอนด์น่ะซึ่งเงินเดือนของนักเตะบางคนแม่งอาจจะมากกว่าเงินเดือนของโคเวนที่ทั้งทีมซะด้วยซ้ำแต่มึงเล่นกันได้แค่นี้เหรอ กุนซือ โอ้โหใหญ่โต ก่อนจะมาคุมแมนยู มาคุมฤดูกาลที่แล้วก็ดีฤดูกาลนี้เป็นอะไรอ่ะธาตุไฟแตกไปแล้ว คืออ้างไม่ได้นะนักเตะเจ็บอ่ะเพราะว่าเจอโคเวนที่แล้วนำ 3-0 โคเวนที่ก็ไม่มีอะไรเลย แต่เล่นไปเล่นมาก็ให้มีจนได้ แปลกดีว่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ กับนักเตะบางคน กับกุนซือเนี่ย พอเถอะ ใครไม่ได้เอาออกไปซะ ใครไม่ไหวเอาออกไปเลย โอ้โห มึงไม่อาย สัญลักษณ์ที่หน้าอกกันมั่งเหรอ อะมึงไม่อายแฟนบอลในสนามกันมั่งเหรอ มึงไม่อายแฟนบอลที่เขาดูกันมั่งเหรอกูถามจริง ฮะ ทำอะไรกันน่ะ โอ้โหทนไม่ไหวว่ะขออัดคลิปด่าแม่งเลยเหอะ ใครจะมองต่างใครจะเห็นต่างอะไรก็ช่างแม่งแล้วกูไม่ไหวแล้ว โอ้โห 3-0 ไอสัตว์ 3-0 จะจบอยู่แล้ว โดนตีเสมอ 3-3 กับทีมอย่างโคเวนที่ทีมอันดับ 8 ในแชมเปี้ยนชิพ ไม่รู้จะพูดอะไรว่ะ ชัดแล้ว ที่แฟนทีมอื่นเขาด่ากันน่ะ ทีมกาก แมนยูแม่งได้แค่นี้ ก็จริงเขาพูดถูกเลย ก็แม่งได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ตกรอบไปเหอะ หมดคำจะพูดว่ะ อายเขา เข้ารอบชิงไปได้ไหมไปซิตี้ถล่มเล่น เจริญช่วงต่อเวลาพิเศษแม่งก็อะไรก็ไม่รู้ เล่นเหมือนไม่อยากเข้าชิงอ่ะเล่นเหมือนไม่เอาแล้ว โชคดีเหลือเกินที่ลูกยิง 4-3 โคเวนที่ล้ำหน้า ถ้าลูกนั้นไม่ล้ำหน้านะเรียบร้อยจบ ตกรอบไปซะ ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเล่นกันได้แค่นี้อย่าเข้าชิงเลย นี่ขนาดเจอโคเวนที่นะเสื้อสีฟ้าเนี่ยไม่ใช่แมนซิตี้นะนี่ไม่ใช่รอบชิงด้วยรอบรอง แล้วโคเวนที่นี่ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพทีมระดับ 8 นะ ยังเล่นกันได้แค่นี้ แล้วเข้าชิงไปอ่ะ เจอ ซิตี้โดนชิบหายเลยเหรอโอ้โห บุญยังมีโชคยังมี ที่เขาล้ำหน้าถ้าไม่งั้นก็120 นาทีจบแล้ว ตอนโดนจุดโทษก็ เปิดหัวมาแบบ อยากจะปาโทรศัพท์ทิ้ง คาเซมิโร่ทันโทษมันยังไงไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากอยู่แล้วหรือยังไง ยิงเหมือน ขอไปทีอ่ะนะช่วยยังดีโอนาน่าช่วยเอาไว้ อีกแล้วครับท่าน ปวดหัว นะ สงสารโคเวนที่เหมือนกัน อุตส่าห์ทำได้ดีขนาดนี้สรุปสุดท้ายไม่ได้เข้าชิง กลายเป็นทีมที่ สังเงาะสังแงะสเปะสปะ ได้เข้าชิงซะอย่างนั้น หรือแมนยูคิดว่านัดนี้นัดชิงมะ หรือมันเผลอคิดว่าโคเวนที่เป็นแมนซิตี้ มันก็เลยเล่นแบบ หลงไงหลง เอ๊ะกูนำตั้ง 3-0 นี่กูนำแมนซิตี้หรือโคเวนทรีวะ มัวนึกอยู่เรียบร้อยเสมอ 3-3 เกือบตกรอบอีเวนก็ ต้องปรบมือให้โคเวนทรีนะ สู้กับเราด้วยใจสู้กับเราด้วยความมุ่งมั่นจริงๆอ่ะ พวกเขารู้ว่าเป็นรองเยอะ โดนนำ 3-0 นะ70 นาทีแรกอ่ะ เป็นทีมอื่นนี่เขาไม่เอาแล้วนะแต่โคเวนทรียังเอาได้ เพราะแมนยูแม่งก็ไม่เอาเหมือนกัน สเปะสปะจ่ายบอลกันต่อบอลได้แป๊บนึงมึงเอาบอลคืนให้โคเวนทรีอีกแล้ว เกมรุกก็แบบ แหม ยาวลูกหยีกันทุกคนได้บอลปุ๊บต้องหยุดได้บอลปุ๊บต้องเลี้ยง ไม่เลี้ยงกูต้องเอาบอลหยุดแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาทำท่าเท่ๆก่อน มาคัดแรดฟอร์ดกูก่อนเจ็บไปน่ะ เลี้ยงผ่านใครมั่ง จะเลี้ยงผ่านใครกี่โมงกูถามหน่อย นะเลี้ยงไม่ผ่านใครเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มึงเจ็บไปเนี่ยเป็นเรื่องดีหรือว่าเป็นเรื่องแย่ แม่งเจ็บอีกแล้ว ก่อนเจ็บแม่งก็เล่นไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็งงเหมือนกันว่าขนาดเจอโคเวนทรีมึงยังเล่นได้แค่นี้เหรอ ฮอยลุนกูก็อีกคนนึง นะ อยู่ไม่เคยถูกที่ถูกเวลา อยู่ถูกที่แล้วหันมาเจอบอลแล้วมายิงอีกยังจะล็อกอีกโอ้ยปวดหัว แล้วนักเตะแมนยูก็เป็นอะไรไม่รู้บางคนอย่างสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยจ่ายบอลขึ้นหน้าแล้วผื่นมันจะขึ้นเหรอ จ่ายแต่ กลับหลังมึงอ่ะกว่าจะจ่ายก็จังหวะ8โอ้ย ปวดหัว นะ มัน ควรดีใจไหม นี่ผ่านเข้ารอบชิงได้นะควรดีใจไหม ความรู้สึกดีใจไม่มีเลยว่ะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครดีใจไหมแต่ถ้าถามพี่อ้นส่วนตัวนะตอนนี้นะผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้ว ไม่รู้สึกดีใจเลย เพราะเห็นสภาพแล้วแบบ รอบชิงก็ ไม้ประดับอะ ฟันธงเลยรองแชมป์แน่นอนนอกจากมีปาฏิหาริย์แบบ ซิตี้ยิง38 ครั้งแต่แบบ โอนาน่าเซฟไป17 ครั้งชนเสาไปอีก8ชนคานไปอีก8ยิง ไม่เข้ากรอบไปอีก18 ครั้งเนี้ย นั่นแหละถึงเราถึงจะได้แชมป์แล้วแบบช่วงทดเจ็บสกอตแม็กโทมิเน่ลงมาเป็น super sub จิ้มบอลเข้าประตูอะไรเงี้ย มันประมาณนี้แหละถ้าเราจะได้แชมป์อ่ะ แต่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมล่ะ ไม่น่าเป็นว่ะก็ถ้าถามพี่อ้นตอนนี้นะว่าจะเอาไงกับเอริกเทนฮาก ก็ไม่เซฟมาพักใหญ่แล้วนะ อยู่ที่เซอร์จิมกับทีมงานแล้วล่ะว่าจะเอายังไง แต่จากฟอร์มการเล่นจากการแก้เกมจากผลการแข่งขันในวันนี้ที่มันไม่ควรจะต้องลำบากไปจนถึงจุดโทษเนี่ย เผลอๆเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานอินีออสน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าจะเอาไงกับเอริกเทนฮาก เนาะ นักเตะเจ็บก็จริง นักเตะไม่ครบก็จริง แต่การเจอทีมอันดับ 8 จากเดอะแชมเปี้ยนชิพ แล้ว 70 นาทีเรานำ 3-0 มันไม่ควรจบแบบนี้เว้ย มันไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว นะ ถ้าเป็นผู้จัดการทีมคนอื่นที่เขาเก๋ากว่านี้ที่เขาโอเคกว่านี้ 3-0 นี่เขาปิดเกมได้ละเขาติดชึ่งแล้วเผลอๆมี 4 ด้วย หรือบางคนอาจจะยิงให้มันขาดเละเทะไปเลยก็ได้ แต่ไม่ใช่กับเอริกเทนฮาก เพราะฉะนั้นถ้าเอริกเทนฮากเป็นแบบนี้ เซอร์จิมน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะ เนาะ เทนฮากเอาเชื่อเหลือเกินว่าพอคลิปนี้ลงไปเนี่ย น่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาแซวอะไรกันยับเลย บอกสั้นๆตรงนี้เลยว่า เต็มที่ แฟนบอลทีมอื่นถ้าอยากแซวแมนยู ใต้คลิปนี้มึงใส่กันเต็มที่เลย แล้วเด็กผีเนี่ยอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขาด้วย อย่าไปด่าเขาด้วย อย่าไปอะไรเขาด้วย ให้เขาแซวเราไปเถอะ เพราะสภาพเรามันก็น่าแซวอ่ะมึงดูสิ สิ่งที่เขาแซวก็ไม่ได้เกินจริงอ่ะใช่ไหมล่ะอ่ะอย่างพี่ๆลิเวอร์พูลก็คงแซวหรอกนี่มึงเก่งแต่กับทีมกูเจอทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพมึงได้แค่นี้เองเหรอ เข้ารอบชิงไปมึงโดนซิตี้อัดตูดบานแน่ก็อย่าไปเถียงเขาหรอกเพราะเขาพูดความจริง นะ ไม่ได้มีความมั่นใจเลยนัดชิงชนะเลิศก็อย่างที่บอกอะปาฏิหาริย์เท่านั้นถึงจะได้แชมป์ FA ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจแล้วกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วย ไม่ไหวจริงๆครับ สัพยอกไม่ออก ด่าเลยดีกว่า มันง่ายดี รู้สึกแบบไหนก็พูดไปแบบนั้นแหละ นะ สภาพแบบ มึงบ้าหรือเปล่า70 นาทีนำเขา 3-0 สรุปสุดท้ายเสมอ 3-3 เกือบแพ้ 4-3 ด้วยถ้าไม่ล้ำหน้า แถมตอนยิงจุดโทษ เกือบแพ้เขาอีกต่างหากโอ้ ปรบมือ แล้วก็ชื่นชมโคเวนที่ด้วยนะ พวกคุณแม่งสุดยอดว่ะ